สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับทุกๆท่าน คืนนี้มาจนได้ครับ หลังจากที่เสร็จภารกิจอัน หนักหน่วงเหนื่อย ล้ามากๆครับ แต่ก็ยังเป็นห่วงครับว่าที่เราไม่ได้ลงวันนี้จะลงให้ดูครับ เด่น10บน ไม่ถูกก็ผิด ถูกทุกงวดคงรวยตายฮ่าฮ่า ขำๆนะครับอาจจะไม่มาก็ได้เอามาให้ดูแค่นั้นครับ ถูกทุกงวดคงรวยตายฮ่าจริงๆครับที่บอกไว้ <laughs> ไม่เพราะ แต่จริงใจนะครับโอเคเนี่ยมาอย่างเร่งด่วนเดี๋ยวก็ ถูกอย่างเร่งด่วน อย่างงวดที่1ครับหลัก10บนไอ้นี่เป็นเด่น10บน902 90256อีกสูตรหนึ่ง90248ชนกัน ออก327มี2ทั้ง2สูตรเห็นไหมครับ เอาละ เลื่อนดูไป พี่แอดก็จะเลื่อนให้ดูอย่างเดียวครับไม่อาจจะไม่พูด หรืออาจจะพูดสักนิดหนึ่งเดี๋ยว คุณพี่คุณน้องไม่เข้าใจเดี๋ยวเอาไปจับใส่ไม่เข้าอีกฮ่าฮ่า <laughs> ใส่ไม่ถูกงวดที่5ครับ78034ชน01246ออก143มี4ทั้ง2สูตรครับถูกต้อง งวดที่10 01367ชน67802ออก005มี0ทั้ง2สูตรนะครับ งวดที่18 45701ชน7891ออก073มี7ออก073ครับถูกต้อง งวดที่24ครับ12478ชน01246ออก623มี2หลัก10ถูกต้อง งวดที่26ครับคืองวดวันที่1สิงหา1เดือน8นี่แหละครับ2018เด่น01367ครับชน90135ก็ชน013กับหลัก10บน เด่นหน่วยบน งวดนี้จะถูกอีกไหมถูกทุกงวดหรือเปล่าวะ ถูกทุกงวดคงรวยตายใช่ไหมครับพี่น้องนี่คือเรื่องจริงไม่มีใครรู้เรื่องกองสลากหรอก นี่เป็นสูตรหวยคำนวณ เอามาให้ดูเล่นๆซื้อตัวละ5 บาท 10 บาท ทองคำฮ่าฮ่าฮ่ารวยอื้อซ่าหรือจะจนอื้อซ่าครับ เอามาให้ดูสนุกสนุกสนานสนานครับ ไม่ชอบผ่านนะครับถ้าชอบก็ดูกันไปงวดที่1ครับหลักหน่วยบน56780ชน5789หน่วยมี7ออก327นะครับถูกต้อง ดูต่อไปครับ งวดที่4ครับ45679ชน46782หวยออก224ก็มี4หลักหน่วย ถูกต้องนะครับงวดที่6 90124ชน68904ออก714ถูกต้องครับมี4หลักหน่วยบน งวดที่10 2 3 4 5 7อีกตัวหนึ่ง57893ออก005ถูกต้องนะครับ ทีนี้ก็ ดูกันไปครับ อ้าวหน่วยบนชน2 3 4นะครับ นี่ดูไปครับวันนี้เวลาเร่งด่วนมาเร่งด่วนครับ จับคู่ให้ซะเลยครับจับคู่รวย1 สิงหาคม 2018 02 03 04 12 13 14 32 33 34ใครเชื่อบ้างแต่ขอให้รวยนะฮ่าฮ่าใครจะเชื่อเนี่ย หวย คิดขำๆเล่นๆจากสูตรคำนวณนะครับ ไม่ใช่เป็นญาติโกโหติกากับกองสลากนะครับ คิดดูให้ดีก่อนเล่นครับอาจจะรวยไม่รู้ตัวนะ บอกไอ้ก่อนนะครับ อ้าวนะครับเดี๋ยวไปเจอเลขล่างกันนะครับคืนนี้จะไม่พูดมากละ เดี๋ยวดูอันนี้สักแป๊บก่อนครับ อันนี้สำหรับท่านที่ อยากจะเป็นสมาชิกของ พี่แอ๊ดนะครับห้อง VIP เข้ามั่งไม่เข้ามั่งบอกตรงๆครับ หลักประจำหลักก็เข้าเข้ามั่งไม่เข้ามั่ง เลขเด็ดชุดๆก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับ ไม่ใช่ว่าไม่เข้าเลยงวดที่แล้วให้วิ่ง7กับ3ข้างล่างให้เล่น7 3เพิ่มตามลดแต้มนะครับรายปี 2004 รายงวด200 บาท นะครับท่านที่ไม่โอนมาพี่แอ๊ดจะตัดไอ้เกลี้ยงนะครับ งวดละ200ไม่แพงมากหรอกครับ ที่อื่นเขาเก็บแพงกว่านี้โอกาสถูกหวยมีครับ วัดดวงมาเสี่ยงกันดูนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเจอกับ เลขล่างต่อครับนี่เลขบน เลข VIP PS ฟันธงไปชุดเดียวทั้งบนทั้งล่างครับมาดูเป็นเลขอะไร โอเคนะครับพี่น้องครับ สวีดัตครับสวัสดี